รุ่นใหญ่เด้อค่ะ ตัวนี้รุ่นใหญ่ ช้างสกลค่ะตัวนี้
มาแล้วนะครับช้างสกล
ช้างสกล โอ้ใหญ่ค่ะค่ะช้างสกล แบบยืนนิ่งขนาดเลย
สร้างสกลครับมาแล้ว
ช้างสกล ฟังผุนสร้างอุดรเด้อค่ะ ช้างอุดรเดี๋ยวไปเบิ่งช้างอุดร
ไอ้กระยานอยู่
ช้างอุดรค่ะตอนนี้
เชียร์ช้างอุดรเลยนะครับ
สูงเท่าไดก็ค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบหกครับ
ร้อยเจ็ดสิบหกช้างอุดรสูงร้อยเจ็ดสิบหกแล้วค่ะ โอ้สูงแห้งค่ะตอนนี้ สูงคักสูงแน่
เบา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 ได้เบา ไอ้วีดจะยังมาดมดากกันในเวียนได้ข่อยโอเลี้ยงดึงออกโอเลี้ยง ดึงออกโอเลี้ยง
พอพูดเองค่ะหมวกไปให้ลูกใส่
ถ้าพอท่านจูกันบ่เป็นหยังนะครับแต่จูกันเป็นเรื่องรถ ก่อนฝ่าบัวบ่ท่านสวย <laughs> รุ่นนี้มีเจ็ดตัวนะครับ เจ็ดตัวเจ็ดตัว
รุ่นใหญ่ได้อค่ะรุ่นไหน
ขาดอีกตัวหนึ่งนะครับ อ้าวช้างสกลมาแล้วยกมือด้วย
ช้างสกล
ครับ ช้างอุดรครับ
ช้างอุดร อยู่ริมค่ะช้างเขาดิน
เขาดิน เขาดินมาครับ ยกจูเนียร์ ยกจูเนียร์บอทันมา
ยกจูเนียร์บ่ทันมาเด้อค่ะ
นอกนั้นคือชิมาแล้วล่ะมันมีหกตัวแล้ว
อาจารย์หนิงจูงตัวใดอย่าเพิ่งบ่ได้อ่านชื่อว่าหั่น ยกจูเนียร์กำลังมาค่ะ
อ่ะยกจูเนียร์กำลังมานะครับ
มาแล้วยกจูเนียร์
อย่าได้ลานเด้อลูกอย่าเด้อ
โอ้ยกจูเนียร์อลังการ
พี่พี่ขยับมานิดจังหน่อยครับ ยกจูเนียร์ครับขยับมานิดนึงครับ
ใหญ่คัก
กองอำนวยการกับเบิ่งกันเอาเด้อบาด
<laughs> หาแลน
อาศัยมาคอยกับขาเหย้าคนนี้หนึ่ง
ยกจูเนียร์
ผู้ขาสั่นอาจจะว่าท่านมูนะครับ บ่แน่เด้อล่ะผู้ขาสั่นมื่นรวยปึดเลย
แบบ
นะมื้อนี้ก็ขอบคุณสื่อทุกสื่อนะครับที่เดินทางมาถ่ายทำนะครับเอาลงเฟซให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับผู้บ่ได้มาก็ได้เบิ่งนะครับ
มันคือเมาล่ะ ตรงกับไผล่ะ
เมื่อกี้รุ่นพ่อพันธุ์บัดนี้รุ่นนี้โคตรพ่อพันธุ์ครับพี่น้อง
ช้างสกอน
เบาเบาลูกเบา ถวยบอลได้มอบได้ลูก อย่าได้ล้านล้านอย่าลูก หันหันหน้ามาทางนี้ลูกพี่ เออ อย่าให้มันหันหน้าเข้าหากัน การหันหน้าเข้าหากันมันจะเป็นคือเบียร์สร้างให้พี่น้องเมาอย่างเดียว อ่ะพี่น้องเคยเห็นบ่ครับข้วยบ่ยานยาขาหญ้าเด้ครับข้วยซุมื้อบ่ยานยาขาหญ้าได้พ่นใส่เลยเพิ่นว่า เห็บเหาตายเรียบ
แม่นยกยืนเนี่ย
นะครับ นี่คือนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ เฮาก็เอากล้องฉีดยาเฮานี่แหละนะครับมาฉีดข้วยไป
ตัวนี้ยกจูเนียร์ กรรมการกำลังให้คะแนนตอนนี้
ยาฆ่าเชื้อได้นะมันพ่ายไปน่ะน้ำเปล่าอย่างดี จากหนองคูรู มีหอดลูกปิงแล้วครับ เอ๋เอาข้วยแค่ไปลงน้ำข้าวเดียวได้มาสามตัว
อุ้ย
พอดีปิ้งพุ่นว่า
บอกเป็นตาย้าน
รุ่นนี้คือรุ่นพ่อพันธุ์แล้วนะครับ พร้อมที่จะขายน้ำเชื่อแล้วนะครับ พี่น้องมักตัวใดนะครับ ก็บอกหมอนะครับ
อ่า
โอ้ข้วยตัวนี้บอกง่ายบอกถอยหลังเดินหน้าปั๊บหลุด โอ้เก่งแฮะ
เบิ่งเล็บยกจูเนียร์เลยค่ะงามงาม
เด็กน้อยซุมื้อนี้บอกบ่ฟังความพุ่นว่า จังไดก็ขอบคุณฟาร์มทุกฟาร์มเด้อครับที่นำควายมาร่วมงานนะครับ เมื่อคืนก็บ่คิดว่าสิหลายปานนี้นะครับ ออกไปนอนปุ๊บก็คิดอยู่ได้มาบ่น้อมาบ่น้อบ่น้อ หัวค่ำก็บ่ทันหลายปานใดนะครับแต่ตื่นเช้าขึ้นมาพึบเรียบร้อยนะครับถือว่าพี่น้อง ผู้เลี้ยงควายนะครับเลี้ยงงัวยังคิดฮอดสสชูวิทย์ยังคิดฮอดทีมงานอุบลอยู่นะครับ ปีหน้าปีหน้าอยู่ดีมีแห้งนะครับสิจัดสองสนามว่าซั่นเอาไปหัวเรือนํ เอาไว้นี่นํนะครับ หัวเรือในบ่มีหม่องยืนเลยพี่น้องคน บ่ต่ำกว่าหมื่นสองหมื่นนะครับหลายแห้ง นะครับก็สิเฮ็ดเป็นสองสนาม
ยืนอยู่ว่านี่ยืนอยู่ว่านี่
กำลังม็อกเซ่ครับ
นี่ครับเนาะสร้างสกล กำลังกำลังจับไปอยู่
ตอนนี้ก็ให้ทีมงานหากระสุนซะก่อนนะครับถ้า บ่รูปหลายก็คิดว่า เอาตัวคือเก่านะครับแต่อยู่นี่มีทุกปีนะครับ ที่ท่านสสว่านะครับอยู่นำกันไป จนฮอดพุ่นละ
ตัวนี้เขาดินนะคะเขาดิน
ฉลองตะการ สองร้อยปีนะครับ
เขาดิน
โหดโอ้ยพอหำมันก็ใหญ่กว่าผมแต่ใดเนี่ย
เบิ่งบันทายยกจูเนียร์นะคะเบิ่งบันทายแต่ละตัว ตัวนั้นช้างสกล บันทายยกจูเนียร์โอ้บันทายอลังค่ะนะ
ไม่ยัง เมื่อได้ลูกเลย จะสงสัยมังกรฟ้า <laughs> โอ้เงินหลายสู่เพชรอุบลบ่ได้ สสคือว่าบกท่อสายไฟเพิ่นว่า แม่นอยู่
ช้างอุดร
ผมแนมบ่เห็นแล้วแม่นบ่บอกว่า ผมแนมบ่เห็นแล้วเพิ่นว่า
ยืนมาได้ค่ะยืนสามชั่วโมงเลยยืนสามชั่วโมงก่อน ยืนแล้วนิ่งทีละ
แต่ตัวตัวตัวนั่นนะ
ยืนอยู่ในป่านี่แล่นหนี
แต่เบอร์หนึ่งเนี่ยนะครับช้างสกลเดินทางมาจากตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับบ่ได้มาไกลได้พี่น้อง ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลย ช้างอุดรเนี่ยมาจากอำเภอตำบลโนนสูงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะครับเจ้าเขาดินมาจากตำบลบ้านขามอำเภอเมืองหนองบัวลำพู นะครับเอาใหม่พี่น้องเบิง ยกจูเนียร์นี่ อยู่ตำบลหัวงูนะครับอำเภอหนองหานจังหวัดอุดร นะครับเจ้าสิงหามาจาก ตำบล พระบาทนาสิงห์อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย อยู่ในรอของวันนี้พี่น้องรอโค้งนะครับ แล้วก็ล้านห้าแสนเนี่ยมาจากวิไลฟาร์มนะครับอำเภอเมืองสารคาม แล้วก็เบอร์เจ็ดนะครับ เพชรมงคลมาจากทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มหมอบีดนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ
แต่ว่าตัวนี้หลังจะแอนนิดนึง
กองอำนวยการเพิ่นว่าตอนรับรางวัลบ่ต้องเอาข้วยเข้ามาก็ได้เด้อเพิ่นย่านเพิ่น
ตัวนี้ก็ถ่ายงามค่ะตัวนี้ ถ่ายงาม
สองสามสี่
กรรมการกำลังให้คะแนนค่ะ
ควายนะครับที่ร่วมประกวดครั้งนี้นะครับ อันดับห้าก่อนนะครับอันดับห้า
ตามห้าตามไป
พี่น้องผมยกให้เบอร์ สองเนาะถามว่าควายนี้สวยไหมโคตรสวยเลยครับแต่ว่ามันขาดเนื้อนิดหนึ่งครับพี่เนาะยอมรับความเป็นจริงก็คือว่ามันมันส่วนตัวส่วนสูงดีครับลักษณะ
อันนี้อันดับหาด้วยค่ะ
ความสูงสุดยอดแต่ว่าความลึกของลำตัวน้อยกว่านะครับแล้วตัวที่ได้อันดับที่สี่ครับ
ที่หาด้วยค่ะใน อันดับที่สี่
เป็นเบอร์ เบอร์เบอร์เบอร์
ช้างสกล
เบอร์อะไรฮะนี่ เบอร์หนึ่งนะครับได้อันดับที่สี่แล้วควายตัวนี้นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับควายสามตัวนี้ลักษณะบั้นท้ายเขาจะเสียเปรียบเพื่อนนะครับลักษณะเล็บอะไรต่างๆดีหมดนะครับแต่บั้นท้ายนะครับส่วนท้ายจะ แพ้เขานะครับทีนี้ควายสองตัวที่เป็นที่สองกับที่สามนะครับที่กรรมการหนักใจนะครับมีสองตัวนี้นะครับ ตัวตัวได้ที่หนึ่งรู้แล้วล่ะนะแต่ว่าหนักใจอยู่ที่ตัวที่ สองกับสามนะครับควายสองตัวนี้ลักษณะใกล้เคียงกันลักษณะบั้นท้ายอะไรต่างเหมือนกันนะครับ ลักษณะของ อัณฑะควายตัวนี้นะครับจะดีกว่าควายหมายเลข จะดีกว่านะครับแต่ว่า ลักษณะเล็บลักษณะทรงการยืนนะครับตัวนี้ดีกว่านะครับกรรมการสามคนตัดสินให้ ควายหมายเลข หมายเลขอะไรครับ หมายเลขห้าได้อันดับที่สองควายได้อันดับที่สามคือตัวนั้นครับ แล้วก็ควายที่ได้อันดับที่หนึ่งนะกรรมการไม่หนักใจเลยนะครับมองปุ๊บเนี่ยตัวนี้ได้อันดับที่หนึ่งครับตามนั้นครับผม
ที่หนึ่งนะคะ ยกจูเนียร์ได้ที่หนึ่ง
หนักใจหนักใจที่สองกับที่สามนะครับที่หนึ่งไม่หนักใจนะครับ ก็มีข้อเสียคนละอย่างตัวหนึ่งได้เล็บนะครับตัวตัวหนึ่งนะครับลักษณะของไข่หำก็สุดยอดนะครับแต่ว่าลักษณะตัวตัวใกล้เคียงกัน
เรียบ